วันนี้ก็รายงานสถานการณ์นะคะ ตรงนี้ก็หน้าวัดธรรมสังเวชนะคะ ระดับน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนพี่หมอก็ไปถ่ายเอามาให้ชมรับชมกันนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่คงที่อยู่นะคะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดบางกระเพียงนะคะ ก็ ก่อนถึงวัดกระทุ่มปีนะคะ พี่หมอก็ไปถ่ายน้ำก็จะค่อนข้างล้นนะคะ ไม่ไม่ล้นเนาะพอดีนะคะ แต่ก็หมิ่นหมิ่นแต่ก็น้ำเยอะนะคะ แต่ก็อยู่ในระดับที่เอ่อต้องรอดูนะคะ ว่าน้ำจะมาอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถัดไปเลยนะคะ พี่หมอก็จะพาไปดูตรงแถวด้านหลังวัดกระทุ่มปีนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะสะพานตรงด้านหลังวัดของวัดกระทุ่มปีนะคะ ก็จะเป็นคลองแม่น้ำตรงส่วนนี้นะคะ ก็อยู่ด้านหลังของวัดนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ก็ค่อนข้างจะเกือบจะเต็มนะคะ แต่ก็ยังไม่เต็ม แต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องระวังเช่นกันค่ะ ก็วันนี้นะคะ รายงานสถานการณ์นะคะตำบลหัวไผ่กระทุ่มปีบางกระเพียน แล้วก็หน้าวัดธรรมสังเวชนะคะ เอาบรรยากาศเอาระดับน้ำมาฝากให้ทุกคนได้ทราบแล้วก็ได้เตรียมตัวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ